สวัสดีค่ะ ป้าแบมbamtourkintiew วันนี้พากินลูกชิ้นทอดนะคะ อยู่ตรงหน้า ศูนย์อุตสาหกรรมจังหวัดเชียงใหม่นะคะ นี่นะคะ ร้านจะติดถนนเลยนะคะ อร่อยอร่อยเริ่มต้นที่ 20 บาทนะคะ ลูกชิ้นทอดพาเพลินนะคะคุณลุงเปิดเพลงมันมากๆเลยนะคะ สุดยอดสุดยอดเลยนะคะ แวะมาเที่ยวกันนะคะ อุดหนุนกันนะคะ FC ป้าแบมแวะมาอุดหนุนคุณลุงกันนะคะ คุณลุงนี่พาเพลินจริงๆนะคะ จ่ายทั้งเงินสดและโอนเงินนะคะ ไฮเทคมากเลยนะคะ ทุ่งโฮเต็ลนะคะ ทุ่งโฮเต็ลหน้าศูนย์อุตสาหกรรมนะคะ ตรงข้ามกับชลประทานนะคะ ลูกค้าก็มาจอดซื้อนะคะ ลูกค้าก็มีหลากหลายอาชีพนะคะ ลูกค้าเยอะแยะเลยนะคะ แวะมาทานนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ป้าแบมด้วยนะคะ Thank you for watching and subscribe. See you every day 3 p.m. and 9 p.m. That is a ลูกชิ้นทอด <laughs> ลูกชิ้นทอดพาเพลินนะคะ That's called ลูกชิ้นทอดพาเพลิน Amazing Thailand นะคะ Amazing Thailand. Welcome to Chiang Mai on the ทุ่งโฮเต็ล Road นะคะ มีหลากหลายนะคะ ลูกชิ้นทอดพาเพลินนะคะ หมูเนื้อไส้กรอกนะคะ น้ำจิ้มเลิศรสนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ เปิดเพลงฟังเพลินๆเลยนะคะ ต้องปิดเสียงเพลงไปก่อนนะคะ <laughs> ฟังเสียงป้าแบมไปก่อนนะคะ ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นเนื้อไส้กรอกนะคะ ราคาเริ่มต้น 20 บาทนะคะ 0987618986 นะคะ คุณลุงใจดีมากเลยนะคะ ผักก็หยิบตามสบายค่ะ ที่คีบเองตามสบายนะคะ เอาที่ชอบนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าแบมทัวร์กินเที่ยวด้วยนะคะ ขอบคุณพี่น้อง FC ทั่วโลกนะคะ Thank you for watching every day นะคะ Thank you so much. Bye.